ประวัติศาสตร์เพี้ยน ทำให้คนเขมรสาปแช่งประเทศตนเอง สวัสดีครับ ผมเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าเข้าไปในเขมร จะเห็นแผนที่ที่อ้างว่าอาณาจักรเขมรกว้างใหญ่ไปถึงตอนใต้ของจีน แผนที่เช่นนี้ติดตั้งไว้ในส่วนราชการ กระทรวงวัฒนธรรม และสถาบันการศึกษาต่างๆ เด็กเขมรเกิดมาก็เห็นแผนที่แผ่นนี้จึงเกิดความคิดในสมองว่าอาณาจักรเขมรกว้างใหญ่แบบนี้จริงๆ การสอนในโรงเรียนก็กล่าวว่าไทยรุกรานเขมรจนเขมรต้องถอยร่นลงไปทางใต้ แถมยังกล่าวหาว่าคนไทยเป็นคนป่าอพยพมาจากตอนใต้ของประเทศจีน การล้างสมองและการจำกัดการรับรู้ทำให้คนเขมรตกอยู่ในความหลงผิด หลงติดกับความเชื่อ ที่รัฐบาลฝังชิปอยู่ในหัว เมื่อโดนล้างสมองมาตั้งแต่เด็ก จึงเที่ยวเคลมทุกอย่างของสยาม หรือของไทยว่าเป็นของเขมรมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นโขน การแต่งตัว อาหาร ภาษา ประเพณี และวัฒนธรรมต่างๆ คำว่าแซนโดนตา และกันตรึม เป็นของสุรินทร์แท้ๆ เขมรยังลอกเลียนเอาไปใช้ได้ คนเขมรไม่เคยรู้เลยว่า ในอดีตใช้อักษรขอมมาโดยตลอด อักษรเขมรเพิ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ของไทยนี้เอง เป็นเมืองขึ้นของไทย สี่ร้อยสามสิบสอง ปี เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส เก้าสิบ ปี เป็นเมืองขึ้นของเวียดนามมาระยะหนึ่ง ยังบังอาจมาต่อกรกับประเทศไทยที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกใดๆเลย สิ่งที่เขมรปลูกฝังแบบผิดๆให้กับเยาวชน ทำให้เขมรทำอะไรเพี้ยนไปจากชาวโลก เช่น เอาธงชาติไทยไปวางแทนพรมเช็ดเท้า ให้คนเข้าไปกินอาหารเดินเหยียบ แถมยังไปทำในประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่คิดอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบ ทำให้ร้านอาหารต้องเจ๊ง ปิดไปแล้ว นอกจากนี้ยังขอส่งทหารเขมรที่รบกับไทยมารักษาตัวที่ไทย เกิดมาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใครคิดแบบนี้ การเสนอข่าวขอให้ไทยจ่ายค่าชดเชยทหารเขมรที่เสียชีวิต ศพละ สามแสน บาท ศพทหารเขมรก็ไม่เก็บ เป็นการไม่ให้เกียรติ ไม่สมกับการที่ทหารเสียสละชีวิตเพื่อชาติ ประเทศนี้ยังทำได้ ในที่สุดสิ่งเหล่านี้กำลังจะกลับมาทำร้ายประเทศของตนเอง การที่ชาวเขมรมาสาปแช่ง ประเทศที่ขโมยดินแดนของประเทศอื่น ขอให้พบกับความวิบัติ ขอให้พบกับความฉิบหาย สิ่งนี้จะย้อนเข้าไปสู่ประเทศเขมรเอง เพราะประเทศเขมรนี้แหละที่อยากได้ดินแดนสยามหรือดินแดนไทย กษัตริย์เขมรตกลงกับฝรั่งเศส หาทางปล้นเอาดินแดนสยามไปให้ฝรั่งเศส สุดท้ายฝรั่งเศส ประกาศให้ประเทศกัมพูชาเป็นอิสระในที่สุด ประเทศกัมพูชาจึงเป็นประเทศเกิดใหม่ อายุน้อยกว่าสนามบินดอนเมือง ปราสาทพระวิหาร ก็ให้ฝรั่งเศสโกงไปให้ การใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน ก็เพื่อต้องการรุกล้ำ เบียดบังเอาดินแดนไทย ดังนั้นประเทศที่อยากได้ดินแดนของผู้อื่น คือประเทศกัมพูชา สมกับประเทศที่ได้ชื่อว่าประเทศที่ถูกสาป แม้จะทำพิธีแก้คำสาปที่ปราสาทนครวัด ก็เกิดฟ้าผ่า คนเขมรตายไปสามคน ประเทศเขมรจะเกิดความไม่สงบสุขเช่นนี้ตลอดไป ขอให้คนเขมรออกมาแช่งแบบนี้มากๆ ประเทศเขมรจะได้พบกับความวิบัติเร็วขึ้น เชิญตามสบาย สวัสดีครับ